ไอ้สัตว์ เวียดนามคือประเทศเดียวบนโลกที่โดนสหรัฐถล่มด้วยระเบิดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังได้เอกราชจากฝรั่งเศสปี 1954 ประเทศแม่งโดนแบ่งครึ่งเหนือกับใต้ ฝั่งเหนือคอมมิวนิสต์ได้แรงหนุนจากจีนกับโซเวียต ส่วนฝั่งใต้แม่งอยู่ฝ่ายทุนนิยม มีอเมริกาคอยหนุนหลัง ฝ่ายเหนืออยากรวมชาติกลับมาเป็นหนึ่งเดียว แต่ใต้ไม่ยอม แล้วนั่นแหละ จุดเริ่มสงครามเวียดนาม เดือดระดับโลก ตอนแรกอเมริกาแค่ส่งปืนส่งของช่วย แต่ปี 1964 ดันมีข่าวว่าเรือรบมันโดนโจมตีที่อ่าวตังเกีย แต่พอหลังๆ ได้ตรวจสอบ เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เรื่องแม่ง fake news ล้วนๆ แต่ลากสหรัฐเข้าสงครามเต็มตัว จากนั้นคือโคตรเดือด ปี 1965 ถึง 1968 เปิดปฏิบัติการ Rolling Thunder ฝนเพลิงตกใส่เวียดนาม ระเบิดกว่า 7.6 ล้านตัน แต่เวียดนามเหนือแม่งไม่ยอมแพ้ ยังสู้หลังชนฝาแบบเลือดเข้าตา สุดท้ายอเมริกาทนไม่ไหว ถอนทัพปี 1973 แล้วปี 1976 เวียดนามรวมชาติได้สำเร็จ กลายเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม